สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำฟังก์ชันใหม่ของแอปพลิเคชัน Ling นะครับ ปกตินี่แอป Ling เนี่ยเราจะมีอัปเดตทุกๆวันเย็นวันศุกร์นะครับ เราจะส่งขึ้นไปที่ App Store นะครับ Play Store โทษทีนะครับ ซึ่งท่านสามารถ ดาวน์โหลดหรืออัปเดตได้ในเช้าวันเสาร์นะครับ รอติดตามนะครับ เราจะมีอะไรใหม่ๆให้ท่านได้ใช้งานเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น อย่างครั้งนี้ฮะ อย่างที่เราโปรยไว้ในในเพจของเราว่าเราจะมีฟังก์ชันใหม่ที่ช่วยในการขยับรูปแปลง นะฮะจากเดิมทีท่านท่านจะเปลี่ยนรูปแรกรูปรูปจุดแปลงต่างๆเนี่ยท่านต้องกด back ย้อนไปหมดเลย ซึ่งก็มีหลายท่านแจ้งเข้ามาว่าอยากจะอำนวยให้มันสะดวกกว่านี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำขึ้นมาแล้วนะครับโดยการที่ท่านสามารถย้ายจุดต่างๆ หรือลบจุดต่างๆ ของมุมแปลงได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นจุดที่สิบเนี่ยฮะเห็นไหมฮะว่าเราปักผิดนะฮะเราไปปักเอ่อเราจริงๆเราอยากให้มันอยู่ตรงที่ทางแยกของสองของของถนนเส้นนี้นะครับฉะนั้นเราอยากจะขยับนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆฮะแตะที่เบอร์สิบเลยนะครับ ลองแตะดูนะครับปึ๊บ เนี่ยฮะมันจะขยับแล้วขึ้นปุ่มสองปุ่มขึ้นมาให้เลือกคือปุ่มลบ จะลบแปลงนี้เอาใหม่นะฮะเมื่อกี้มันหายไป นะผมแตะเบอร์สิบนะฮะปึ๊บเนี่ยฮะมันจะขึ้นสองปุ่มคือปุ่มขยับหรือปุ่มลบนะครับ ทีเนี้ยถ้าท่านอยากจะขยับเนี่ยท่านก็แตะรูปกากบาทที่เป็นลูกศรสี่ทิศเนี่ยนะฮะแล้วขยับเลยเห็นไหมฮะปุ่มเบอร์สิบมันจะขยับ โดยที่นิ้วเราเนี่ยไม่บังไม่บังจุดนะฮะ ผมก็ขยับให้มันมาที่ สามแยกตรงนี้มันจะได้พอดีเห็นไหมฮะ สังเกตว่าในขณะที่ท่านขยับเนี่ย ขนาดของแปลงที่ดินนั้นก็เปลี่ยนไปด้วยจากยี่สิบสี่ไร่มาหนึ่งงานเป็นสองงานเห็นไหมฮะมันเปลี่ยนเลยฉะนั้นท่านไหนที่ท่านทำทำหน้าที่ในหน้าค้าที่แล้วอยากจะวาดแปลงให้มันตรงกับค่าในโฉนดเนี่ยใช้ฟังก์ชันนี้ในการปรับนะครับให้รูปแปลงกับขนาดในโฉนดเนี่ยตรงกันจะได้ลดความสับสนของแอปกับค่าในในโฉนดได้นะครับอันนี้พอผมได้ พอใจแล้วนะฮะอยู่ที่ ตรงนี้ฮะยี่สิบห้าผมก็ปล่อยมือเห็นไหมฮะปุ่มมันก็จะ snap เข้ามาในจุดที่ผมอยากจะได้นะครับโดยไม่ต้องกดย้อนหลังไปเลย อีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นผมวาดไปแล้วเนี่ยติ่งตรงนี้ผมอยากจะลบออกคือผมอยากจะเอาจุดหก กับเบอร์เจ็ดนี่ลบออกเพื่อจะจะเชื่อมจุดเบอร์ห้ากับเบอร์แปดเนี่ยฮะเพราะติ่งนี้ผมไม่ใช้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ลองดูนะฮะผมก็แตะที่เบอร์หกดูนะครับ ปึ๊บ มันจะย้ายมาตรง center แล้วขึ้นปุ่มให้ลบนะฮะปุ่มแดงและเป็นถังนะฮะผมลองกดหนึ่งครั้งมันจะปั๊บมันจะถามว่าลบจริงไหม ถ้าท่านอยากจะลบก็กดลบ นี่ฮะมันจะลบไปแล้วเห็นไหมครับรูปมันก็จะเปลี่ยนขนาดก็จะเปลี่ยนตามด้วย นะครับเบอร์หก เจ็ด เจ็ดมันหายไปแล้วมันก็เรียงใหม่นะครับมันก็กลายเป็นเบอร์หกลองแตะอีกทีนะครับ ปึ๊บ นะฮะมันก็มี option ให้เลือกว่าท่านจะขยับ แบบนี้หรือท่านจะลบนะครับ ในกรณีผมต้องการลบ ลบเลย เห็นไหมครับหายเลยครับเราได้รูปแปลงแบบใหม่จากนั้นผมก็ทำการบันทึก แล้วเข้ากระบวนการตามปกติที่เราใช้นะครับบันทึกแปลง นะฮะก็หวังว่าจะอำนวยความสะดวกในการทำงานมากขึ้นนะครับ แปลงที่วาดไปแล้วก็เอามาทำแบบนี้ได้นะครับที่บันทึกไว้ก็สามารถเอามาทำได้เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงคอยติดตามแอปพลิเคชัน Ling นะครับที่เราพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกวันศุกร์จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ท่านใช้อย่างต่อเนื่องนะครับติชมได้อยากได้แอปให้ใช้ฟังก์ชันอะไรแจ้งเข้ามานะครับทางเพจของเราเราจะดีรับฟังและถ้าเกิดเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากทำแล้วมีคนหลายคนใช้เราจะลงมือและปฏิบัติ ให้ให้ให้เป็นประโยชน์และใช้งานจริงได้